อย่าทอดมือลงด้วยเด้อ สวัสดีครับ วันนี้ Channel จ่อยออนทัวร์พากินพาเที่ยว สวัสดีครับ วันนี้ Channel จ่อยออนทัวร์พากินพาเที่ยว วันนี้จะมาทำอะไร
ทอดมันหน่อไม้ใส่หมูสับ
ทอ
พริกแกง ทำทอดมันหน่อไม้
ดมัน ทำทอดมันหน่อไม้ คล้ายๆกับทอดมันหัวปลี
ใช่กัน
เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันครับ
ลองทำ <laughs> เมนูคิดใหม่
มีอะไรมั่งส่วนผสม
หน่อไม้ถั่ว
มีหน่อไม้มีถั่วหมูสับ แล้วก็พริกแกง
พริกแกง
แป้งโกกิ แล้วก็
ผงชูรสแป้งนัว
ผงชู รสน้ำแล้วก็ไข่ไก่
ไข่ ใบมะกรูด
เดี๋ยวมา ใบมะกรูดโอเค
อะไรที่นะ
เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันครับว่าขั้นตอนการทำเป็นไงบ้างหน้าตาจะออกมาแบบไหนเดี๋ยวรอติดตามกันครับ
หมู
อันนี้เราใช้ส้อมขูด ให้หน่อไม้เป็นเส้น
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเวลาปั้นจะได้เข้ากับหมู
ใส่แป้งประมาณ1ถ้วยเล็กนะครับแล้วก็ ใส่พริกแกง
เติมน้ำ
ประมาณช้อน
ช้อนชา ใส่หลายอย่าง
ประมาณช้อนครึ่งเกือบ2ช้อน ช้อนโต๊ะแล้วก็คน ไข่ไก่1ฟอง ใส่ชูรส
เกลือหน่อยนึงไม่หลาย
ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ คนให้เข้ากัน ต่อไปก็ใส่หมูสับนะครับ
ใส่หน่อไม้
ใส่หมดเลย
จะได้แบบนี้ไปทอดกัน
มาถึงขั้นตอนการทอดนะครับ ทอดไฟอ่อนๆ จะปั้นเป็นก้อนหรือเป็นแผ่นก็ได้นะครับ
เราจะสะดวกช้อนตักเอาก็ได้
นี่ถนัดมือ อย่าทอดมือลงด้วยเด้อ ไฟแรงไปไหมหนู
เบาแล้ว ไม่แรง
เหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้ว เหลืองแล้วเหลืองแล้วสวยแล้วสวยแล้ว นี่ทำกินเป็นของว่างหรือกินกับข้าวก็อร่อยนะครับเนี่ยสูตรนี้
เดี๋ยว มันบอกไปก่อนมันก็เลยหยิบขึ้นยาก
ครับ ทำเสร็จออกมาแล้วก็หน้าตาแบบนี้ เหลืองสวย กินกับน้ำจิ้ม กินกับผักสด
กินกับเปล่าๆก็อร่อยเพราะว่าเราใส่เครื่องแกงไปแล้ว จะมีหมู ที่เราใส่แป้ง เข้าไป
กินกับข้าวก็ได้ อร่อยไหม
จ้ะ
อร่อยไหมฝีมือตัวเอง สุดยอดสุดยอด ฝีมือใครวะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ลองทำทานกันดูนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิป หน่อไม้
ทอดมันหน่อไม้
ทอดมันหน่อไม้คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย